ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็ วันนี้อยากจะร้องเพลงอ่ะ เพลงนี้เป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็ชอบมากเลยอ่ะ อยากจะร้องให้คนที่รักอ่ะฟัง อาจจะร้องไม่ดีเท่าต้นฉบับเขาแต่อยากร้องช่วยฟังหน่อยนะ จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอได้ ขอเพียงอย่าเพ้ออย่าเปลี่ยนใจ เอาหัวใจไปให้ใครขอร้อง อดทนตั้งนานรอสุขสมหวังเป็นคู่ครอง เพราะว่ารักที่คอยไม้ปองพ่อเนื้อทอง ของฉัน จะสักกี่ปีให้รอรอพี่ก็รอไว้ ก็รอมาแล้วตั้งมากมายจะรอเรื่อยไปให้เธอสงสาร โปรดจงเชื่อใจอย่าตัดเยื่อใยมีต่อกัน เพราะว่ารักที่คงมั่น ไม่ผันไม่แปรแม้สักนาที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจ สุดหัวใจ จะหลับตานอนครั้งใด ยังส่งใจไปหาทุกที รักเธอไม่คลายสุดหัวใจเปี่ยมล้นข้ามปี เธอจ๋าจงฟังให้ดี รักที่มีให้เธอผู้เดียว จะสักกี่ปี จะรอรอพี่จนหมดลม จะรอความรักมาชื่นชมรอแม้นานนมก็ยังแน่นเหนียว ไม่เคยสนใจ ชายอื่นคนไหนไม่แลเลี้ยว รักแต่พี่ด้วยใจเด็ดเดี่ยวรักคนเดียวน้องจึงต้อง รอ จบแล้วค่ะ